ภาพรวมของเศรษฐกิจตอนนี้คือผมว่ามันเป็นกระทบกันทั้งโลกนะครับ ก็คือว่าพอเกิดสถานการณ์โควิดเนี่ยมันไม่เหมือนตอนซับไพรม์หรือตอนต้มยำกุ้ง ฉะนั้นแล้วเนี่ยวิกฤตเศรษฐกิจตอนนี้มันเหมือนเป็นปัญหาของทางการแพทย์ มันไม่ใช่วิกฤตเศรษฐกิจแบบจริง ๆ ยกตัวอย่างเช่น ทางการแพทย์ทำไมเนี่ยเป็นอย่างนั้น เพราะว่าโควิดที่เข้ามาเนี่ยมันเหมือน push crisis บางอย่าง วิกฤตบางอย่างที่ทำให้คนต้องเปลี่ยน behavior พฤติกรรมเขาต้องเปลี่ยนแน่นอน แต่ตอนที่เกิดต้มยำกุ้งอะตอนเกิดซับไพรม์มันค่อยๆ เกิดขึ้นในวิกฤตเศรษฐกิจเข้ามาทำให้บางธุรกิจเขารับรู้ถึงวิกฤตที่กำลังจะเกิดขึ้นอยู่แล้ว อย่างเช่น ยอดขายต้องตกลง หรือตอนที่ต่างชาติเนี่ยดึงเงินกลับเข้าไปในประเทศเขา แต่พอมีเกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยมีปัญหากันทั่วโลกไม่ใช่แค่เมืองไทย แต่ก็ต้องยอมรับว่าในส่วนของเมืองไทยเองเนี่ยมีการโต้ตอบกับวิกฤตเนี่ยได้เร็วมาก พอพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนตอนนี้ก็คือจากคนที่ต้องไปกินข้าวที่ร้านกลายเป็นว่าเขาสามารถสั่งอาหารได้ แต่เมื่อก่อนเราจะไม่ใช่ เราจะไปกินข้าวที่ร้านเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแบบมันได้เห็นอาหาร มันได้เจอผู้คน มันได้กินข้าวกับคน participate พูดคุยระหว่างกัน คือเรามองว่าร้านอาหารมันเป็นพื้นที่หนึ่งที่ทำให้เรามีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าต่างคนต่างแยก private แต่ละที่อยู่ในบ้านสามารถที่สั่งอาหารได้ ฉะนั้นและพฤติกรรมผู้บริโภคอย่างหนึ่งก็คือเปลี่ยนจาก individual มากขึ้น มีพฤติกรรมที่เฉพาะตัวมากขึ้น การตลาดก็เลยต้องเปลี่ยนไป แล้วก็ในเรื่องของพฤติกรรมการซื้อของการช็อปพวกนี้โควิดมันเร่งทำให้เกิดธุรกิจออนไลน์ได้มากขึ้น เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน ฉะนั้นภาพรวมของตลาดเศรษฐกิจตอนนี้ก็คือว่าต่อไปคนจะเริ่มมองว่าพื้นที่เช่า พื้นที่ร้านค้ารวมถึงพื้นที่ที่จะต้องใช้ capacity เยอะๆ การศึกษาตอนนี้ก็คือมีการเปลี่ยนรูปแบบอย่างชัดเจน จากการที่นักศึกษาเขาต้องเข้าไปเรียนในสถานที่ศึกษา ตอนนี้กลายเป็นว่าเราต้องสอนออนไลน์ พอสอนออนไลน์เนี่ยความยากที่เกิดขึ้นก็คือเราไม่สามารถปฏิสัมพันธ์กับนักศึกษาได้มากทำให้เราไม่เห็นอารมณ์ของนักศึกษา เพราะว่าแม้แต่เราจะพยายาม force ทำให้นักศึกษาบอกเปิดกล้อง แต่ความเป็นจริงคือ ถ้าเกิดเขาไม่สะดวกขึ้นมาเนี่ยการที่จะทำให้เขาเปิดกล้องเนี่ยทำให้ปฏิสัมพันธ์เรามันขาดช่วงไป ก็จะเป็นประมาณนี้ ในมุมของผมมันไม่ได้อยู่แค่ธุรกิจ เอส เอ็ม อี มันกระทบกับธุรกิจในระดับมหาชน แล้วก็นำเข้าส่งออกทุกอย่างกระทบหมด จริง ๆ มันเริ่มตั้งแต่ประเทศจีน พอประเทศจีนเขาเริ่มมี crisis ตัวนี้เกิดมาเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ย supply คือการผลิตภาคสาขาการผลิตทั่วโลกถูกกระทบหมด เพราะว่าแน่นอนอย่างประเทศไทยเราสมมติมีการส่งออกการส่งออก assembly ที่เป็นเรื่องของรถยนต์ หรืออุตสาหกรรมเทคโนโลยีต่างๆ ประเทศจีนเขาเป็นผู้นำเข้าและส่งออกรายใหญ่ต้นๆ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในระดับโลกเรามองแค่มันเป็นเรื่องของ supply ก็คือจำนวนของการสั่งผลิตมีปัญหา แต่พอมันกระทบในระยะยาว พอไม่มีการสั่งการผลิตปริมาณของเงินในผู้บริโภคเขาก็ไม่มีเงินในการที่จะมีรายได้ ธุรกิจร้านค้า ธุรกิจใหญ่อุตสาหกรรมปิดหมด ฉะนั้นแล้วเอฟเฟกที่เกิดขึ้นหลังจากที่ โควิดเข้ามา มันก็เลยเกิดขึ้นเป็นระยะเป็นประมาณ สาม เฟส เหมือนเป็น สาม wave คลื่นตอนนี้มันเป็นคลื่นของความกลัว ความกลัวเนี่ยมันกระทบทำให้ธุรกิจเล็กหรือใหญ่ก็ตาม เขาเริ่มระแวงแล้วเขาเริ่มระวังแล้วว่าเขาต้องทำอะไรยังไงต่อ ตอนนี้มันจะเป็นเฟสเรื่องของการที่เราจะต้องเตรียมมาตรการทำแล้วว่าจะทำยังไงที่ธุรกิจจะไปได้ต่อ มันจะเป็น vision ที่เราต้องมองต่อไม่ใช่แค่ เอส เอ็ม อี ต้องเปลี่ยนจากวิธีการบริหารแบบเดิม อย่างเช่น ถ้าสมมุติเรามองว่าที่ผ่านมาเรามีธุรกิจครอบครัวที่บ้าน อย่างเช่นทำสีรถยนต์ทำสีรถยนต์ที่เป็นกระป๋องสีสเปรย์สมมุตินะครับไปพ่นรถยนต์หรือเราจะ wrap up รถอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อไม่มีการสั่งออเดอร์รถเพราะว่าปริมาณการผลิตอะไรพวกนี้มันก็หยุดชะงักหมดพอมันไม่มีการสั่งสินค้าพวกนี้อย่างแรกเลยก็คือจำนวนคนที่เราสมมุติเรามีอยู่ หนึ่งร้อย คน เราต้องมาดูแล้วว่าใน หนึ่งร้อย คนต้องปรับการทำงานไปทำภาคส่วนไหน อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ธุรกิจครอบครัวต้องมองก่อน หรือธุรกิจ เอส เอ็ม อี เพราะว่าเราเคยทำธุรกิจแบบใหญ่มา เหมือนภาคอุตสาหกรรมสมัยก่อนที่เราจะต้องมีโรงงาน เราจะต้องมีจำนวนคนเยอะๆ พอเราเกิดวิกฤตแบบนี้อันแรกเลยต้องมาดูก็คือ lean business ทำยังไงให้ตัวเองลดปริมาณที่ไม่จำเป็นเยอะสุด เหมือนคนอ้วนที่ต้องการ lean เอาไขมันออก ฉะนั้นแล้วพอเรา lean business อันแรกก็คือเรื่องของต้นทุนทำยังไงธุรกิจอยู่ได้ในระยะตอนนี้ที่มีปัญหา หนึ่ง เราต้องดูต้นทุน สอง หารายได้เพิ่มขึ้นก็คือยอดขาย อันที่สามก็คือกำไร เราไม่สามารถหารายได้เพิ่มขึ้นได้ใน crisis แบบนี้ เพราะมันไม่มีกำลังซื้อ เราไม่สามารถหากำไรเพิ่มขึ้นได้ เพราะว่าปริมาณเงินคนก็ลดลง ฉะนั้นการที่เราจะเพิ่มราคาสินค้าเป็นไปได้ยากมาก ฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือลดต้นทุน ถามว่าลดต้นทุนแล้วเนี่ยจะทำให้ธุรกิจคุณมีกำไรเพิ่มขึ้นไหม พอเรามองภาพโดยรวมกำลังซื้อหดตัวกำไรมันจะหดอยู่แล้ว แต่ยังไงคุณจะอยู่ได้ ฉะนั้นลดต้นทุนอย่างแรกดูเรื่องเรามีจำนวนคนมากแค่ไหน คนต้องไป rotate คือหมุนเวียนไปไปทำงานอื่นตรงไหนได้บ้าง เพราะว่าการ work from home มันไม่สามารถใช้ได้กับทุกตำแหน่ง อาจจะต้องไปดูว่าตำแหน่งที่สามารถ work from home home ได้อย่างเช่นบัญชี อย่างเช่น sales อย่างเงี้ยอาจจะต้องมีเทคโนโลยีบางอย่างเข้ามา support เพื่อตรวจสอบการทำงานของเขา มีการทำ report มีการส่งยอดขายพอทำได้ แต่พอเป็นธุรกิจด้าน service เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราไม่สามารถรับลูกค้าได้ ถ้าเราสมมุติเป็นคลินิกเสริมความงาม เพราะลูกค้าเขาไม่กล้าที่จะมา ฉะนั้นแล้วอ่ะตรงนี้ในธุรกิจนะครับถ้ามองเป็นธุรกิจเลยเราอาจจะต้องคุยกับพนักงานในการที่รายได้ที่เราจะให้เขาจริงๆส่วนใหญ่แล้วองค์กรก็จะมองจากผู้บริหารก่อน ลดเงินเดือนของเขาเพื่อเอาเงินให้พออยู่ได้เป็น cash flow กระแสเงินสดในระยะเวลาอย่างน้อย สาม เดือน ธุรกิจตอนนี้สิ่งที่ผมว่าน่ากลัวก็คือว่าจากช่วงโควิดเนี่ยครับผมว่าระยะเวลาจะอยู่อย่างน้อยประมาณ สิบสอง เดือน สิบสอง เดือนนี้คุณต้องมีกระแสเงินสดที่ทำให้ธุรกิจคุณอยู่ให้ได้เป็นขั้นต่ำอย่างน้อยคุณตีไว้เลยว่าปกติรายได้คุณอยู่ประมาณสมมุติ หนึ่งร้อย บาท หรือ หนึ่ง ล้าน คุณต้องตีเอาไว้ว่าคุณต้องมี cash flow อย่างน้อยอย่างน้อยครับเดือนละประมาณแสนดึงระยะเวลาให้ได้ แล้วพอโควิดมีวัคซีนขึ้นมาเนี่ยเศรษฐกิจมันจะกลับมาแต่กำลังซื้อยังจะหดตัวอยู่ เพราะว่าเจ้าใหญ่ๆ ถ้าเขาใหญ่มากเนี่ยเขาจะอยู่ไม่ได้ เพราะว่าเขาปรับตัวไม่ทัน แต่ถ้าเกิดเจ้าเล็กอย่างเราเนี่ยเราปรับตัวได้เนี่ยเราอาจจะมีช่องว่างธุรกิจ พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจริงๆ พฤติกรรมของผู้บริโภคมันไม่ได้เปลี่ยน คือในทางการตลาดพฤติกรรมผู้บริโภคยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เสมอ ตั้งแต่เรามีการแลกเปลี่ยนตั้งแต่ตอนที่แบบสมัยยุคดึกดำบรรพ์นะมันคือการ trade-off กันระหว่างคุณค่าของสินค้ากับบริการที่ตัวเองต้องการ เหมือนส้มแลกเหมือนเรามีส้มเราปลูกส้มเยอะ เราเอาส้มไปแลกแล้วเราไม่สามารถขุดบ่อปลาได้เราขุดบ่อปลาไม่เป็นเราก็บอกโอเคงั้นเอาส้มสิบลูกแลกให้คุณขุดบ่อปลาให้เรา จริง ๆ มันไม่ได้เปลี่ยน เพราะว่าพฤติกรรมผู้บริโภคอ่ะมันมีความอยากมีความอยากกินกามเกียรติโลภมันมีเรื่องตรงนี้ตลอดเวลา ฉะนั้นแล้วเรา trade กันเพื่อแลกกับสิ่งที่เรารู้สึกว่าตัวเราได้รับคุณค่าที่เท่าเทียมกัน ฉะนั้นแล้ววิธีการของคนคือไม่ว่าคุณจะไปซื้อของไปกินข้าว แล้วเจอที่ร้านค้า แล้วคุณไปกินข้าวที่ร้าน สิ่งที่คุณต้องการก็คือโซเชียลต้องการคนเพิ่มขึ้น แต่พฤติกรรมของคุณยังต้องการที่จะอิ่มท้อง แต่ต้องการอะไรที่มากขึ้น ฉะนั้นร้านค้าสมมุติว่าเป็นร้านอาหารเนี่ยร้านอาหารพฤติกรรมเปลี่ยนแน่นอน เปลี่ยนแน่นอนตรงที่ว่าพื้นที่อะ capacity คือพื้นที่ของคุณปกติแล้วคุณอาจจะจุได้ประมาณ ยี่สิบ คน คุณอาจจะเหลือประมาณ สิบ คน เพราะว่า หนึ่ง โต๊ะต้องนั่งเว้นกัน แต่คุณต้องทำอะไรให้มันดู exclusive มากขึ้น อย่างเช่น มานั่งแล้วมีอะไรที่รู้สึกว่าตัวเองได้รับอะไรที่เพิ่มขึ้น ราคาในระยะยาวอาจจะต้องมีการปรับในธุรกิจเราไม่สามารถต้นทุนที่เท่าเดิม เราจะลดราคาทุกอย่างให้มันลดลงมันเป็นไม่ได้ เนื่องจากพื้นที่เราลดลงอย่างเงี้ยไม่ได้ รวมถึงธุรกิจสายการบินตอนหนึ่งที่นั่งปกติเรานั่งข้างได้ติดกัน ตอนนี้เราอาจจะต้องเว้น หนึ่งต่อหนึ่ง ราคาที่มันเพิ่มขึ้นก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แน่นอน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เป็นค่าตั๋ว ฉะนั้นแล้วต้นทุนของเราก็จะเพิ่มขึ้น แล้วพฤติกรรมของผู้บริโภคมันจะมีความกลัวมากขึ้นคำถามคือเราจะทำความกลัวนี้ให้เป็นมูลค่าของสินค้าได้อย่างไร นะครับ